เมื่อวันก่อนผมถูกท้าให้เล่น Minecraft ใน challenge สุดโหดหิน ข้อความเขียนเอาไว้ว่า ARSEL ถ้านายชนะ Minecraft mod นี้ได้ นายมันจะโคตรเท่เลย และผมก็คิดว่ามันคงจะไม่ยากเลย จนกระทั่งโอ้ยตายยิงได้ไม่ก็ มาเริ่มกันเลยพลิวขอต้อนรับสู่ seed ที่ทางทฤษฎีเราเอาชนะไม่ได้ใน Minecraft เธอคิดว่ายังไงบ้างเหรอ
อะเดี๋ยวแล้วเราจะเอาชนะมันไปได้ยังไงอะเพราะทุกอย่างในเกมนี้มันเป็นไปได้
ก็อย่างแรกที่เธอต้องทำก็คือหาไม้ เอาละหยิบไม้ตรงนั้นมาเลย ไม้ตรงนั้นนะ
ก็ได้ฉันจะไปก่อน
เฮ้ย เธอไปต้นอื่นสิ ให้ตายโอ้เธอผลักฉันไกลตั้ง
ไม่ฉันเอาต้นนี้
55,000 บล็อกเลยอะโอ้
ARSEL damage แรงมากเลยดิ
แล้วเธอเจ็บได้ไงอะ
แล้ว สุฮะ มันเกิดขึ้นได้ไงอะสีมันเปลี่ยนไปเหรอ
ไม่เราแบบกระเทาะเปลือกเจ้าต้นไม้นี่ก่อนก็แล้วกัน
ก็ใช่แต่ฉันโดน damage ทำไมนายไม่อะ
เพราะว่าเธอเป็นคนตัดเองนี่ดูนะ ฉันจะไปต้นอื่นแล้ว ให้ดูไก่นั่นสิ ดูเจ้าไก่นั่นให้มันจะทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยมันตีฉันด้วย
โอ้ หัวมันหลุดออกมาตีเธอบ้าคลั่งเกินไปแล้ว
แต่นายควรจะโดนแทนฉันสิ
ต้องยีสิแต่ทำไมต้องฉันน่ะ
เพราะว่านายเป็นคนที่ตีไก่ไง
ก็จริงนะอีกอย่างเรามี night vision และความอิ่มตัวในระยะ
ฮะ
ลิว
อาเซล
เธอทำบ้าอะไรกับโต๊ะ craft เนี่ย
ฉันไม่ทำอะไรเลย
พลิว
ก็แค่คราฟไม้เองอะ
เธอช่วยหยุดทำของเละจะได้ไหมเนี่ย
แต่นายแน่ใจนะว่าที่มันแปลกไม่ใช่เพราะโลกนี้น่ะ
ดูสิไปยืนข้างๆดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่ถอยออกไป <laughs>
ณตอนนี้มันยังไม่ทำอะไร ฉันจะพังมันนะถอยไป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 เอาละเธอเห็นนั่นไหมมันเหมือนกับขวานเลย
ใช่ใช่ใช่
ดูสิ
ทุกอย่างที่นี่มันอยากฆ่าเรา
แกะนี่ ไปกอดมาเลย
แน่ใจนะ
ใช่ไปเลยแกะมันไป
ฉันกลัวแล้วสิว่า
อะไร
ไอ
บ้าไปแล้วอย่างชอบเลยอย่างชอบเลยอย่างชอบเลย
หมายความ อะไรเนี่ย Minecraft นี่อะไรเนี่ย ดูอาเซลอีกตัว
พูดจริงนะฉันโคตรชอบเลยเธอห้ามเข้าใกล้นะฉันจะลองทำหินดูก่อนเอาล่ะไหนดูซิหยิบเจ้านี่ขึ้นมาเฮ้
ก็บางที นายเห็นไหม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กล่องไง
ระวังตอนเปิดกล่องด้วย
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ
กล่องมันยิงเธอด้วยไอ้กล่องนี่มีปืนด้วยให้ตายสิดู มันยิงน้ำใส่ฉัน
โคตรเจ๋งอ่ะ นั่นอะไรอ่ะฉันเห็นมันขยับเหมือนกับสีแดงๆอันตัวใหญ่ๆอ่ะ
โคตรเจ๋งเลยเจ้าชักเกอร์โผล่ออกมาจากกล่องมายิงผมมันบ้าบอมากอย่างนี้ก็รักเลยสิขอบอก
โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วก็น้ำ
เอาล่ะพลิอุก จำได้ไหมว่าเป้าหมายคือการเอาชนะเกมแบบมันยังเหลืออีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เจอนะและมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เธอก็ช่วยหยุดเดินไปวงกลมได้แล้วเริ่มสะสมวัตถุดิบได้หรือยังเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ฉันมาแล้วมาสำรวจแล้ว
เอ้าให้ตาย
อาเซล
ไม่อยากเชื่อเลยพลิอุกฉันตายเธอทำอะไรเนี่ย
ฉันก็ด้วย
เธอเปิดบ้าอะไรไป
แต่ฉันไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ creeper มันโผล่มาแล้วก็มีอีกหลายๆตัวโผล่แล้วก็ระเบิดพร้อมกันเลยอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมีแค่ช่างตีเหล็กตรงนี้พลิอุกเธอทำอะไรมาได้มา
มันเกิดขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะไม่
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยผมเข้าใกล้ไม่ได้เลย
อาเซลนายเห็นไหมนั่นมันฉลามในน้ำนี่
มันจะมีฉลามได้ไงในเมื่อเราไม่มี mod พลิอุกนี่คือ Data Pack นะ
อาเซล มีฉลามด้วย
มีฉลามในน้ำได้ยังไง
สาบานเลยฉันสอสาบาน
ไหนไม่เห็นมีโอ้จริงด้วย
โอเคแต่พวกมันมีจริงอะพวกมันอยู่บนบกแล้ว
ตาลาเลโลตาลาล่าวิ่ง
ไม่มันจะฆ่าฉัน
โคตรเจ๋งเลยหยุดหยุดหยุดอย่าตีฉันแล้วถ้าฉันดำน้ำอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่มันเกิดขึ้นแล้ว
โอ้ยตาย ข้างหลังเธอพลิว
ไม่มันไล่ตามนายด้วยหวังมันจะไม่แตะโดนฉันนะ
โอเคไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเอาล่ะเตาผิงไม่ช่วยอะไรสักอย่างเลย
มันมีเหมืองอยู่นี่
ใช่ดูคนที่ตามเธอมาสิ
<laughs> ทันเลยเร็วทันเลยละ
ถ้าเราตีมันอะ
อ้าว creeper มา ฉันตายอีกแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยมันฆ่าฉันไอ้เจ้าให้ตายเหอะพลีอุกขอร้องละเลิกเล่นสักที
เอ้ยเยี่ยมไปเลยแต่ดูสิการแกล้งของนายมันสนุกกว่าเยอะเลยเนาะอาเซล
ไปจัดการเจ้าโกเลมเหล็กกัน ใช่จริงด้วยฮะเธอยังต้องชนะเกมอยู่นะ
โอเคหัวเราะสักหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรนี่นะ
ก็ได้เอาละฉันจะสร้างพวกขุดดินนี่นี่ไงล่ะ ไม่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 
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยตาย
รถนั่นนะ นี่ชาวบ้านเพิ่งตีนายเหรอ
ก็ว่ากันแหละ
อาเซล เขามีดูที่ชาวบ้านสิ
เขา ตีฉันโอ้ยตายเขามีเลื่อยยนต์ด้วย
เกิดอะไรขึ้นนะ
เธอช่วยหยุดขำแล้วมาช่วยฉันหน่อยจะได้ไหมเนี่ย
แต่ว่าเขาล่านายนะฉันไม่เกี่ยวอ่ะ
เขากำลังจะฆ่าฉันจะฆ่าฉันจะฆ่าฉัน
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วใกล้ตายแล้วเอ้ยนายว่าไงนะ
ช่วยหยุดหัวเราะใส่ฉันสักที
<laughs> แล้วจะทำไมนายคิดว่ามันเกิดขึ้นกับโกเลมเหล็กเหรอ
เธอตายแน่
ไม่ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังหายใจอยู่ฉันยังหายใจ
มันมีวัวอยู่ตรงนี้ด้วย
ช่วยที
มันยิงน้ำนมได้เจ้าวัวเนี่ย
อะไรยิงนมอะไรของนายนะ
หมูฆ่าฉันตาย
ฉัน มันฆ่าฉันอะ ชาวบ้านและฉันก็ใส่ respawn ใหม่ในหมู่บ้าน
แต่ทำไมเจ้าโกเลมเหล็กถึงฆ่าชาวบ้านได้กันล่ะเนี่ย
ฉันไม่รู้ ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันอะแต่หวังว่าจะไม่มีใครตามล่าฉันนะฉันกำลังสู้กับโกเลมเหล็กอยู่
ดูสิ เจ้าวัวมันปาน้ำนมจากเต้ามาด้วย
ดูดิ
นี่ไงมานี่
เห็นวัวแล้วเห็นวัวแล้วจริงด้วย <laughs> โคตรเจ๋ง
เธอคิดว่าเจ๋งได้ไงเนี่ยมันตีโคตรจะแรงเลยนะพลิวฉันจะโดนโกเลมเหล็กฆ่าตายแล้ว
มันเพิ่งฆ่าฉัน เอาตีเลย
แต่เจ้าหมูระเบิดพลิว
เอาไม่เกิดอะไรขึ้นกับหมูระเบิดนั่นนะอาเซล
อะไร
แต่มันมีในโกเลมเหล็กด้วย
โอ้ยตายมินิโกเลมเหล็กตามหลังเธออยู่โคตรเจ๋งเลย
ตัวหนึ่งมันตีด้วยอ่ะ
เขามีดอกไม้อยู่บนหัวด้วยนะ
น่ารักจังเลยขอโทษนะขอโทษฉันเผลอตีแก
ฉันพยายามจะช่วยเธอแต่เหมือนพวกมันจะไม่ตายนะมันดอกแค่เหล็กแค่ตัวนี้เท่านั้นอ่ะ
มันตายได้นะ แล้วก็ต้องหลอมมันน่ะ
พลิวหยิบคบเพลิงมาเราจะได้สำรวจกล่องในเหมืองเพิ่มทีหลังแค่ต้องระวังหน่อยให้ตายสิชาวบ้านถือเลื่อยไฟฟ้ามา
เอาแล้วอาเซลอาเซล อาเซลอาเซลอาเซล
อะไร
ดูสิตีตรงหญ้านี่ดูสิ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สาบานเลยมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นฉันสาบานได้
หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลย
สาบานเลย อาจจะมันอาจจะเป็นเพราะว่าฉันไปอยู่ใกล้เจ้าหมูอ่ะ
ดูสิบางทีคงเป็นเพราะดอกไม้หรืออะไรบางอย่างไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
หมูนี่
เอาล่ะพลีอุกฉันจะไปนอนตรงนี้นี่หลับเลยนอนสิ
ฉันมีดอกป๊อปปี้ได้ฉันตามหาเตียงอยู่เร่งชิบเป๋งอะเร่งชิบเป๋ง
ฉัน หยิบเตียงหนึ่งมาให้เธอจะได้หลับข้างๆเธออยู่ไหนเอามานี่แล้ว
อยู่นี่ไง
เธอทำอะไรเธอทำอะไรเนี่ย
อาเซล
เธอทำอะไรดูสิ ถ้าทำงี้ มันจะยิงฉันโคตรเท่เลยเอาให้ตายเราตายแน่เราตายแน่เราตายแน่
แต่ เราห้ามหลับนะเราห้ามหลับเหรอ อย่างเจ๋งอ่ะเอาละ
ก็ถ้าเรานอนไม่ได้ก็ไปขุดเหมืองกันมา
ฉั
เอาล่ะพลิอุกดูสิ่งที่ฉันจะทำนะฉันว่านี่น่าจะช่วยได้
นดูอยู่
ดูดีๆนะอุ้ยเธอทำอะไรอ่ะหุ่นไล่กามันถูกล้อมรอบเฉยเลยทำลายมันทำลายมันเอาละ เอาฉันจะออกไปฉันจะไปเหมือง
อาเซล พวกมันโจมตีฉัน
เฮ้ยปลาฉลามโอ้ฉันเกือบโดนฉลามงับแล้วให้ตายสิ
ฉันตายอีกแล้ว ละพวกมันโกรธพวกเราแล้ว
จังหวะหลบนี่อย่างเท่เลย
ฉันตกลงมาลึกมากอะ มันมีซอมบี้อยู่ตรงนี้ด้วย
เอาละพลีอุกฉันจะทำเตาผิงนะตรงนี้ระวังหน่อยฉันหวังว่าโต๊ะคราฟนี่มันจะไม่เปิดนะ
อาเซลฉัน มีปัญหาแล้วล่ะเมื่อนายฆ่าซอมบี้มินิซอมบี้มันจะ spawn นะ
โอ้ยตายพลิอุกไม่อยากจะเชื่อเลยเตาผิงมันพ่นไฟออกมาตอนที่เราหลอมอะไรไป
นายว่ายังไงนะ
บ้าได้ให้ตายเธอช่วยหยิบเหล็กให้หน่อยได้ไหมโอเคใช่เครื่องพ่นไฟแต่นี่มัน mod แบบไหนกันวะเนี่ย
ไม่รู้สิแต่ว่าฉันเหมือนจะหลงฮะ
ให้ตายสิพลิอุกฉันเผาตัวเองได้ด้วยไอ้เตาผิงบ้านี่ไอ้เตาผิงบ้านี่มันพ่นไฟได้โต๊ะ craft อยู่ๆก็เปิดเองแถมมีอะไรก็ไม่รู้ออกมาและเจ้าบาซูก้าก็เพิ่งระเบิดเธอไปด้วยยังเหลืออะไรอีกเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้สิแต่พยายามจะเอาตัวรอดเท่าที่จะทำได้อยู่อะว้า โดนครับโดนครับลืมไปเลยเชียว
แต่ฉันเพิ่งบอกเธอเองนะอย่าหัวหมุนเลย
ไอ้ มินิซอมบี้กำลังมาแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวฉันตามเธอไปพลิอุกฉันเดินเข้าไปช้าเพราะว่าฉันใส่เกราะอยู่
ว่าอย่างไงนะฉันใส่กรอบไปตั้งแต่ชาติที่แล้วฉัน craft อะไรไม่ได้เลยอะ
โอ้ยตาย ฉลามนี่ฉลามไดโนเสาร์ฉลามไดโนเสาร์
เรา craft อะไรไม่ได้แบบไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกๆแร่เหล็กมันจะ drop จาก mini golem เหล็ก
แล้วทำไมโอ้ยมันโจมตีฉันด้วย
ดูอันที่จริงก็ไม่แย่นะเพราะมันก็ drop ของอยู่
ใช่ drop เยอะกว่าปกติอีก
ดูสิเราครับฐาน ดูสิ เอ๊ะ
อาเซลมันเพิ่ง ระเบิดไปมันระเบิดด้วยเหรอ
โอ้ยตาย มีนับเวลาด้วย โอเคแต่ถ้าฉันหยิบมันขึ้นมาล่ะ มันไม่ได้ผลเลยถ้าเราหยิบมันถูกจังหวะเห็นไหม ปั๊ม ประเด็นก็คือถ้าทิ้งไว้นี่วิ่ง เกิดอะไรขึ้นกับทองแดงอ่ะไม่เลยเอาล่ะผมจะตามหาเพชรผมต้องตามหาเพชรให้ได้ให้ตายซอมบี้คนเยอะฉันจะล่าซอมบี้นะ
ทองแดงไม่ทำอะไรเลย เพชรทำฉันกลัวรู้ไหมมินิซอมบี้ออกมาพอนายฆ่ามันอะ
ก็บอกกันก่อนสิยายหัวหมุน
แต่ฉันบอกนายไปแล้วไง
เธอบอกเห็นมินิซอมบี้ไม่ใช่เห็นหลายตัวนี่โอ้ยตาย
ไม่ฉันบอกแล้วว่า
ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันตายและเธอก็ยังหัวเราะเยาะฉันอีก
ฉันไม่เห็นนายตาย นายสมเพชเป็นบ้า
ดูสิพี่อุ๊กมีเพชรตั้งเยอะเลยเดี๋ยวฉันจะหยิบเอง
จริงด้วย ฮะ
ดูสิ
มันโจมตีอะไรอยู่
พวกมันกำลังวิ่งหนี
แต่นายเห็นนั่นไหมนั่นแบบบางอย่างมันกำลังบินอยู่อ่ะ
เธอหมายถึงอะไรอ่ะพี่อุ๊กฉันจะตายฉันตาย
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหนแล้ว
นั่นมันแมงมุมยักษ์
ฉันมีเวลาบอกว่าฉันจะต้องตายตอนไหนด้วย
งั้นก็ตายซะ
อะไรวะเนี่ย
ฉันเจออะไรที่หนักกว่านี้มาแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
ฉันจะฆ่ามัน
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นสักอย่างเลยเนี่ย
เฮ้ย ฉันก็ด้วยอ่ะ
เกี่ยวกับว่าฉันติดเชื้อหรืออะไรสักอย่างเลย
ฉันติดอ่ะ
ใช่ใช่นี่มันแปลกมากเลยเอาละไปละฉันตีเพชรไม่ได้เลยตีเลยอย่าดิ้นดิ น่าจะได้แล้วนะเนี่ย
แมงมุมเจ้าแมงมุม
เพชรนี่แม่งจุกจัดเลย
มันฆ่าฉัน ARSEL เดี๋ยวก่อนนะฉันมาแล้ว
สมน้ำหน้าเธอแล้วอย่างโง่
แล้วก็ระวังพวกมินิซอมบี้ด้วยนะ
โอ้ยฉันตายอีกแล้วดูพวกมินิซอมบี้สิมีเขาด้วยอย่างเจ๋งเลยอ่ะเธอตายแน่ยายโง่ตีเจ้ามินิซอมบี้สิ
ใช่ แล้วก็ตาแดงด้วย หวังว่ามันจะล่านายนะ
ดูที่เจ้าเพชรวิ่งหนีสิอย่างเจ๋งเลยตีมันตีมันเนี่ยแหละวิธีจับมันละ
ฉันจะตีมัน
จับให้ได้นะ
เฮ้ย ฉันตีพวกมันแล้วฉันได้เพชรแล้ว
เอาตัวนี้ด้วยสิ
Warden อยู่ไหนอะ
พลิ้ววาเดนอยู่ที่นี่ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะปีนออกไปจากเหมืองเลยวิ่ง
แต่เราไม่ดู Warden ก่อนแล้วว่ามันจะทำอะไรอะ
ถ้าเธอต้องการแล้วก็นะ
ว้าว
พลิ้วฉันอยู่ในเมืองลับแลและทุกก้าวที่ฉันเหยียบบล็อกกระดูกจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นให้ตายสิฉันเอาชีวิตรอดใน mod นี้ไม่ได้จริงๆเอาล่ะพลิ้วออกไปนะไม่อยากจะเชื่อเลยโอเคให้ตายออกไปกันเถอะ
อะไรอ่ะนายนี่ตลกจริงตายเพราะกระบองเพชรเนี่ยนะ
ฉันตายอีกแล้วอย่ามาเรียกฉันว่าตลกนะฉันตายเดี๋ยวเธอก็ตายเมื่อเราเข้าใกล้ทราบและมันเปลี่ยนเป็นไม่รู้อะไร
เอาล่ะมันไม่กล้าตีฉันด้วยซ้ำ
ดูนี่สิกระบองเพชรอะไรกันวะเนี่ย
เจ้ากระต่ายทำอะไรเนี่ย
ดูนี่จับตาดูนะ
คือพวกมันไม่
ไม่ ดูสิถ้าตีตรงนี้มันจะเอาไม่มันเกิดขึ้นเมื่อเธอพัง
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวนะฉันว่าลาวามันทำบางอย่าง
อะไรลาวามันทำอะไรเนี่ย
เธอได้ลงไปมา ไปใกล้ลาวาหน่อยดิโอ้ยตายโอ้โหเหมือนลาวาสึนามิเลยมันสร้างสึนามิขึ้นมาโคตรเจ๋งเลยไม่มันเจ๋งมากๆเลย
แต่ว่ามันฆ่านายในทันทีเลยเนี่ย
ดูสิเห็นไหมเนี่ยเห็นมั้ย
เห็นฉันเห็นแล้วมันอยากจะกินนายมันตามล่านายอยู่คือไปแง่ม
คิดว่าไม้เคนจะช่วยอะไรเธอไหมเดี๋ยวพังให้
นั่นมันอูฐเหรอ
โอ้ยตาย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะว้าว
อะไร ดูสิ ฉันจะพังมันนะดู
บ้าไปแล้วยังเจ๋งอ่ะ
เจ๋งมันฆ่าชนะเจ้าอูฐเหมือนจะไม่ทำอะไรเลยงั้นก็เอานี่ไป
เฮ้ยอย่าฆ่าเขานะ
ตายตายตายซะไออูฐ
ไม่ น่าสงสารนะ
เป็นไงล่ะ
ทีนี้ฉันโกรธนายจริงแล้วเนี่ย
แต่
ขอให้พวกมันร่วมกันตีนาย
ฉันลืมไปเลย พลิวเราต้องหาทางออกไป Nether ให้ไวขึ้น
ก็มันมีสระลาวาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ประตู Nether พังน่าจะดีกว่าพลิวประตูอยู่ทางนี้เลยดูนั่นถ้าเราเข้าไปใกล้ต้นกระบองเพชรคนดูจะกดปุ่มไลค์ให้กับเราด้วยนะไม่เชื่อก็ลองดูสิใช่วิ่งไปเลยไปไปไปใช่สิก็บอกไปแล้ว
ใช่ แต่อย่างแรกฉันต้องฟาดนายด้วยไม้ไผ่
อย่ามาฟาดฉันสิกอดกระบองเพชรซะคนจะได้กดไลค์กัน อะ
ARSEL
ยายโง่เอ้ยฉันจุดไฟที่ประตูมิติตอนเธอเข้ามาแล้วมันติดหรือยังเอาละ
โอ้ใช่โอ้มันติดไฟแล้ว
นึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราจุดไฟแล้ว
อาฮะ
บางอย่างกำลังเกิดขึ้นนั่นมันอะไรอะไรวะเนี่ย ดูซิว่าเจ๋งแค่ไหนพลิอุกรอเดี๋ยวก่อนนะฉันต้องทำบางอย่างก่อนเอาละบ้านะเอาละพลิอุกเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้วฉันจะไม่ทำอีกแน่แต่มันยิงเธออยู่เงียบๆซะ
นั่นมันอะไรอ่ะ นั่นแย่มาก มันยิงทำไมอ่ะ
เธอเอาละพลิอุกเข้าไปด้านในกัน
ฉันจะตายแล้ว
ลองดูสิ ลองดูเราต้องเข้าไปใน Nether แต่ทำไมพวกนี้ถึงชอบโผล่มานักกันเนี่ยเอาล่ะไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไปที่ Nether ฉันจะไปแล้วใช่ใช่แต่ว่าฉันเกือบตายแล้วอะให้ตายสิให้ตายสิให้ตาย
ก็ฉันตายแล้ว นายจะไปเนเธอร์เหรอ เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พลิอุกดูป้อมปราการนั่นสิ
จริงด้วย
เอาล่ะเราต้องระวังตอนเปิดกล่องมันชอบยิงเธอด้วยปืนพกกระสุนน้ำ
<laughs> ก็จริงฉันจะเปิดกล่องนี้มันจะได้โจมตีนาย
ดูสิถ้าเราพังอันนี้ล่ะ Soul Sand มันทำให้พวก Wither มันติด slow ด้วยนะ
แต่ฉันยังไม่แตะมันเลยนะ
ไม่ กล่องนี้กล่องนี้รีบเก็บรีบเก็บฉันเก็บแล้ว
ขอให้มันตีนายขอให้มันตีนาย
มันยิงฉันพลิวดูพวก Blaze มันมีไม่เยอะหรอกแต่เกิดอะไรขึ้นกับพวกมันกันล่ะเนี่ย
ฉันเห็นแล้วใช่ฉันไปอีกทางฉันจะทำ 13.4 ไว้ให้พวกมัน
ระเบิดเดียว ใช่พวกมันมีโอ้พวกมันระเบิดแท่งที่บินได้มันระเบิดด้วยเหรอเนี่ย
ว้าวต้องระวังหน่อยแล้วแล้วเจ้า Wither
Wither ไม่อยากเชื่อเลย
อะไรอะไร ฉันว่ามันเพิ่งหายตัวหรือสักอย่างอะ
เกิดอะไรขึ้นกับ Wither เดี๋ยวทำไมถึงมีอะไรร่วงลงมาจากท้องฟ้าด้วยพิก
ไม่รู้อะ
โอ้ยตายลาวาลาวาลาวาไม่สึนามิลาวากำลังมาแล้วเช็ค Wither กันดูซิจะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย มัน ระเบิดเหรอหรือหายไปวะเนี่ย
ฉันไม่รู้อะฉันว่ามันน่าจะหายไปนะ
ใช่พลิวฉันว่าได้เวลาไปแล้ว
เฮ้ยฉันเห็นบางอย่างบนท้องฟ้าเอ๊ะนั่นหินเรืองแสง
ไอ้ที่อยู่บนท้องฟ้าเหรอ
ใช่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 ดูสิ
ท้องฟ้าไหนอะ ไหน เกิดอะไรขึ้นบนท้องฟ้า
ถ้านายเดินด้านล่างมันจะยิงอะ
โอ้จริงด้วยยิงโคตรเจ็บเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนึ่งหัวใจแล้วเอาละพลิวเอาไปหา Enderman กันเร็วเข้าไป
เอาละเอาละเราวิ่งวิ่งแล้วต้องไปหา biome
พลิวฉันอยู่กับ Enderman แต่ฉันว่ามันจะดึงฉันแต่ฉันหมุนกล้องไม่ได้เลยให้ตายสิฉันหมุนกล้องไม่ได้
หมายความว่าไงหมุนกล้องไม่ได้อะไร
ก็มันหมุนไม่ได้
ฉันมองไม่เห็นน่ะแต่ฉันว่าฉันเห็นมันเอ๊ะเห็นมันมาแล้ว
ระวังตัวด้วยนะมุมกล้องขยับไม่ได้ตอนที่ไอ้ตามันอ่ะเหมือนมันจะดึงฉันเอาไว้อยู่เลย
นั่นแปลกอ่ะจริงด้วยฮะหันไปทางอื่นไม่ได้อะ
ดูซิมันมีอีกตัวตัวนี้โอ้ยอย่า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 ให้ฉันฆ่ามันมาโอเค Ender Pearl
มันไม่ให้ฉันทำอ่ะมันไม่ให้ฉันตี
พลิวฉันมี Ender Pearl 16 อันรีบหนีกันเถอะเร็วเข้าฉันไม่อยากทำอะไรที่นี่แล้ว
ฮะเร็วจังอ่ะ งั้นรอฉันเดี๋ยวนะกำลังไป
วิ่งเลยพลิวเข้ามาด้านใน
ฉันมาแล้วระวังนะโอเค
ระวังระวังระวังด้วย ที่กำแพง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 เอาล่ะดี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 เราอยู่ที่นี่แล้วเราปลอดภัยแล้วเราอยู่นี่แล้ว
นี่ไงล่ะเสร็จ
มันตีเรา
มันกำลังตีอยู่ระวังวัวนะ
เอาละฉันไม่เป็นอะไรและเต่าละเต่าทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ให้มันทำอะไรอะฮะ
มันทำอะไรของมัน
นายคิดว่า
เต่านินจามันไม่ทำอะไรเลย
ใช่เหมือนมันจะไม่ทำอะไรเลยอะ
อุ๊ปส์โทษทีเฮ้ยทาลาเลโลตาลาล่า
ฮะ ไม่
ฉันขอปลาแปะแปะแปะ
นายลงน้ำเฉยอะในเมื่อนายเห็นทาราโร่ทาราล่าอยากจะเห็นมากนะก็ไปเลยไป
อะไรหยุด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  ฉันจะทำเอง ไม่แต่พิวบ้าด้าพริ้วเธอทำบ้าอะไรของเธอเธอตีฉันอยู่ไม่ฉันจะตีเธอบ้างฉันจะปา Ender Pearl ด้วยเฮ้
ไหน
อะไรเนี่ย
ฮะ นั่นไหนอะ
นั่นมัน Ender Pearl
บ้าไปเลยใช่ไหม
ฉันจะไม่ปา Ender Pearl อีกแล้วเอาล่ะฉันจะแลกทั้งหมดนี่แล้ววางไว้นี่เอาล่ะฉันมีตาของ Ender Pearl แล้วไปทางไหนกันล่ะเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ
มีนี่มังกรเหรอนั่นตัวอะไรอะ
นี่เธอ
คือฉันเพิ่งเห็นแล้วเราจบได้ยังไงอะจะจบได้ไงเนี่ย
เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมเนี่ย ก็ ฉันว่าพอเธอปาไปที่มุมมังกรบินมาก็จะถึงป้อมปราการเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมถ้างั้นเราก็ไปทางนี้กันเลยมา
ก็เราจะต้องไปทางนั้น
เอาล่ะพลิวเรามาถึงแถวนี้แล้วเราต้องหาประตูหรือว่าห้องสมุดนะ
ฉันจะต้องกลับไปที่ประตูมิติอะนะ
ดูสิเรามีอะไร มีกล่องเล็กอยู่นี่และพวกเขาจะยิงผมให้ตายแต่ผมลืมไปมันยิงได้ไปหาประตูมิติเร็วเข้าเร็วเข้าเลย
ฉันหาอยู่
พลิวมาทางนี้ลงมา
มาแล้ว
อุ้ย
เอาแต่โว้ระวังนะ
อะไรวะน่ะ
ลาวาสึนามิ
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เอาละ1 2 3 4 5ก็หวังว่าขาจะไม่หักตอนที่กระโดดจากที่สูงนะ3และทำให้เสร็จ
อาเซล
เดี๋ยวนี่เธอกระโดดเหรอ
ฉันอยู่นี่เราเอาแค่ต้องฆ่ามังกรอะ
เอาละงั้นไปกันเลย
ให้ระวังเจ้าเอนเดอร์แมนหน่อยนะจำได้ไหม
แต่ ไม่เห็นนางเลย
มันจะใช้ตาจ้องเรา
ผิว ผิวผิวซูมไปตรงนั้น
ฮะอันนั้นอะไร
มังกรมันหลับอยู่ตรงนั้นนางมี3หัวด้วย
จริงด้วย อย่ากดน้องอะ
หยุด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 ยายหัวหมูได้เราไม่เหลือธนูหรือว่าอะไรแล้วนะ
มีอยู่หนึ่งดอกแต่ไม่มีธนูอะ
แต่เธอไม่มีธนูเอาล่ะเพลอุกเอ้ยได้เวลาปลุกมังกรกันแล้วมาพังคริสตัลกันเลยฮะ
แต่
กดชิป
นายไม่คิดว่า
กระซิบกับคลานเข้าไว้
โอเคก็ได้แต่ไม่คิดว่าเราพังคิดต้นมังกรจะตื่นหรอกเหรอ
ฉันได้หนังสือมาด้วย
นายได้อะไรมา
หนังสือไกด์ว่าเราต้องยิงอะไร
เพื่อเอาชนะเจ้ามังกรเหรอ
ใช่เธอต้องยิงที่หางมังกรคริสตัลมันโดนกันอยู่เราต้องไปพังมันด้านบนไอที่สูงๆนั่นน่ะโอเค ถ้างั้นก็โอเคลองดูกันเลยพลีอุกเธอไม่ต้องเป็นคนทำก็ได้นะ
ฉันอยู่กับมังกรแล้ว
หยุดเลยนั่งย่องกับกระซิบ
นางสวยเว่านางกำลังหลับอ่ะ
หุบปากซะดูสิฉันพังได้ไหมฉันพังไม่ได้ฉันพังไม่ได้เลยพลีอุก
<laughs> กระจอกเกินฉันก็อยู่กับเจ้ามังกรพองั้นฉันจะหลับลงแล้วก็นอนเป็นเพื่อนของเธอนะเอาละ
เอาล่ะพลิว ฟังนะ พลิวฟังนะ
ฉันจะอยู่เนี่ยนั่นอะไรอะ
ฉันจะโจมตีไปที่หางมังกรแต่ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะดิฉันไม่รู้เลย
ARSEL
เอาล่ะเจอละ
ฉันอยู่นี่นี่
เอาล่ะ3 2
อาเซล
ตีมังกรสิตีมังกร อุ้ยว้าวโอ้ยตาย
ว้าว
ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้ยตายฉันตายอีกแล้ว
ดูสินายทำอะไรลงไป
มองนี่สินี่คือหางมังกรโจมตีหางตีที่หาง
ฉันจะตีนาง
เอาเลย
โว้นางร่วงแล้วเหรอ
เอาละดีมาก จัดการมันเลยโอเคเธออยู่ไหนอะ
อาเซลฉันเห็นอย่างหนึ่งเธอปล่อยหางลงถ้าเกิดฉันยิงธนูตรงเนี้ย
วางตรงนี้เลย
โว้ เออ ฮะ
เธอต้องจัดการให้ได้นะตีนางเลยตีนางเลยซัดมาเลย
เออฮะ ผลักเลย
เธอก็สุดยอดเลยพริอุกโหดเกินเธอต้องตีที่หางนะเข้าใจไหม
นางทำอะไร อะ
นางรักษาตัวเองอยู่เอาล่ะตอนนี้คือเวลาที่ต้องทำลายคริสตัลแล้วตอนนี้เธอรักษาตัวเองอยู่เอาล่ะพริอุกนี่มันยากเกินไปฉันจะใช้โหมดสร้างสรรค์ตามคำเรียกร้องของทุกคนนะว่าเอาให้ตายสิเดี๋ยวนะ
วิ่ง นางบินไปแล้ว
ฉันจะหยิบธนูจากโหมดสร้างสรรค์ก่อนก็แล้วกันนะ
เอาละขอเวลาสักครู่นะ
เอาล่ะพริอุกทีนี้พอนางล้มลงเราก็ต้องตีนาง
นี่นางเอาธนูฉันไปเหรอ
หมายความว่าไงขโมยธนู
ฉันถืออยู่ดีๆนางก็ฉกไปดื้อๆนางตีฉันเสร็จก็หายไปเลย
ถามจริงดิ เอาให้ตายระวัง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 ให้นางลงให้นางลงให้นางลง ฝันร้ายชัดๆเลยเอาเลยตีนางเลย
ตีนางเอ้ยโอ๊ยออกไปโอ๊ย
ไม่ ทันแล้วไม่ทันแล้วฉันตายแน่ฉันตายแน่ให้ตายโอ้พริอุกเธอตายอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฉันตายด้วยธนูฉันเกิดอะไรขึ้นน่ะยายนั่นขโมยธนูอยู่เรื่อยเลย
พริอุกฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยตอนเนี้ย
แล้วจะชนะเธอได้ยังไงอะวิ่งวิ่ง
ตีเลยสิตีเลย
ฉันตีอยู่
เอาละเธอได้หางแล้วเหรอเอาละวางที่ที่ดอกธนูอยู่เลย
เฮ้ยได้หางแล้วได้หางแล้ว นางอยู่ไหนอะ
ฉันไม่รู้วางไปเหอะที่พื้นก็ได้หรืออะไรก็ได้วางมั่วๆไปเหอะ
แต่ ฉันว่ามันไม่น่าได้ผลหรอกนะ
เอาละ
ว้าว
ขอดูหน่อยสิถ้าเธอรักษาตัวเองด้วยคริสตัลอีกพริอุกเราไม่รอดแน่เป็นไปไม่ได้เลยมันจะเป็นไปไม่ได้เลย
ตอนนี้ธนูหายไปหมดแล้ว
โอ้ดู ว้าว
ว้าว
วางมันลงที่พื้นวางที่พื้น และทีนี้มันก็จะไม่แตกแล้ว
โอ๊ย
เอาละนะถ้าฉันปานี่ไป ฉันจะปาดวงตาเอนเดอร์ในนี้ไม่ได้
นางโกรธฉันแล้วอ่ะ
ดูสินางทำลายไข่ของตัวเองนางทำลายไข่ของตัวเอง
ด้วยหางของนางเองด้วย
คือแบบใช่หางนางตีนางเลยอยู่ตีฉันได้แล้วตีนางสิตีนาง
<laughs> ไข่จะซื่อบื้อ ตีนางวิ่งวิ่ง
ตีนางตีนาง
หางหาง
ได้แล้ว ได้แล้วเอาละฉันจะวางไว้บนพื้นนะให้นางเข้ามาแล้วก็จัดการเลย
นางอยู่ด้านบนสูงเลยวิ่งวิ่ง
โอ้ผมตายแล้วไม่ฉันเกือบตายฉันเกือบตายแล้วนางเก็บไปหลายหลอดอยู่นะ
ฉันรอดด้วยอ่ะ ของฉันอ่ะนางปีศาจเอ้ย
เอาล่ะฉันจะลองปีนตรงนี้เอาล่ะเพอุกฉันอยู่ด้านบนแล้วแต่ฉันทำลายไม่ได้นางมาตีฉันแต่นางทำได้ไหมเนี่ยนางจะทำได้ไหม
ระวังหน่อยมังกรมันล่านายนะ
ล่ะนางตีฉันแล้ว นางตีฉัน เพอุกฉันตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลย
อาเซล นายตายเหรอ
ฉันเกิดใหม่ไม่ได้ไม่ฉันตายถาวรเลย
หมายความว่ายังไงอ่ะ มันมีแค่แคชไม่ฉันโดนเตะออกจากโลกไม่นะไม่นะแปลกไปไหนเนี่ย